สำหรับคลิปนี้จะขอพูดถึงความเคลื่อนไหวของ Maverick บีญาเลส กับอันดับ เก้า ที่เฮเรซเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งบีญาเลสก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า สุดสัปดาห์นี้เราค่อนข้างวุ่นวายนิดหน่อย เรามีข้อจำกัดกับรถคันนี้บนสภาพพื้นแทร็กที่เปียกในรอบ qualify และการเริ่มต้นด้วยอันดับที่ สิบเอ็ด จึงทำให้การแข่งขันค่อนข้างยาก แต่สิ่งนี้ทำให้เราได้ประสบการณ์ในการเรียนรู้ และช่วยให้เราเติบโตต่อไป เราจำเป็นต้องคิดในแง่บวก และมุ่งความสนใจไปที่การแข่งขันที่ฝรั่งเศส ผมมีปัญหาเรื่องเบรก ถึงแม้ว่าเวลาต่อรอบของเราจะดีมากก็ตาม แต่บางครั้งมันก็ไม่เป็นไปตามจังหวะ เราขาดอะไรบางอย่างในช่วงสุดสัปดาห์ เราจำเป็นต้องเข้าใจว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ในการทำงานบนสถานการณ์ของความไม่พร้อมของพื้นสนาม ทำให้ทีมต้องเซตรถสองคันไว้ไม่เหมือนกัน และสิ่งนี้กลายเป็นปัญหาในช่วงการแข่งขัน ซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องราวทำนองนี้ เราจะได้เห็นอยู่บ่อยครั้งในทีม ซึ่งมันก็น่าเสียดายที่ผมลงแข่งในวันอาทิตย์ กับรถคันที่ไม่ได้เตรียมพร้อมมาก่อน ซึ่งสิ่งนี้เตือนให้เราต้องใส่ใจทุกรายละเอียดถึงขั้นตอนสุดท้าย และวันเสาร์ผมเกิดอุบัติเหตุกับรถคันแรก และเพื่อความปลอดภัย ผมจึงเลือกใช้รถคันที่สองในการแข่งขันวันอาทิตย์ ซึ่งผมไม่รู้ว่ารถสองคันมันทำงานแตกต่างกันออกไป แต่สำหรับผมแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด คือต้องมีกิจสตาร์ทจากแถวหน้า หรืออย่างเลวร้ายที่สุดก็จากแถวสอง และสำหรับเรามันซับซ้อน แม้ว่าเราจะเริ่มต้นได้ดีก็ตาม แต่อย่างไรก็ตาม ผมยังมีความเชื่อมั่นว่าทีมของเรามีศักยภาพที่ดีพอที่จะต่อสู้เพื่อแถวหน้าได้ และทั้งหมดก็เป็นคำสัมภาษณ์หลังจบการแข่งขันของบีญาเลส ก็หวังว่าสนามที่เลอมอง topgun จะทำผลงานได้ดีเหมือนที่เคยทำไว้ที่ออสติน และก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่ผมจะนำมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ฟังกันในคลิปถัดๆไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ